สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ YouTube ช่อง Dear dump&truck นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาชม เจ้าฮีโน่นะครับ ขึ้นบ่อนะครับ เปลี่ยนมุมถ่ายนะครับท่านผู้ชมครับ ให้มาชม ความชันของบ่อนะครับ ดูครับ ทิ้งขี้ไว้ด้วยนะครับ ก็ ในบ่อนี้ก็ตัวนี้นะครับ เต็มบ่อเลยนะครับ นี่ครับ รถก็เริ่มทยอยแล้วนะครับ ใครจะลงไปก่อนนะครับ เจ้าล็อกกี้ลงไปก่อนนะครับ ทางขึ้นทางลง เอาเป็นทางเดียวกันเลยนะครับ ปกติมันจะขึ้นอีกทางหนึ่งนะครับ แต่ว่าตอนนี้น่าจะเทแถวๆในหมู่บ้านนะครับ ก็เลยขึ้นลงทางเดียวกันนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเรามาชมเจ้า JCM นะครับ รุ่นก่อนล็อกกี้นะครับ ตัวนี้ก่อนล็อกกี้นะครับ แล้วก็หลังหัวยาวนะครับ หัวยาว แล้วก็จะมาเป็นตัวนี้นะครับ JCM ช่วงล่างเขาเป็นของฟูโซ่นะครับท่านผู้ชมครับ โอ้ ช็อตเด็ดครับ ช็อตเด็ดช็อตเด็ดไหวไหมไหวไหม โอ้ ไหวครับท่านผู้ชมครับดูครับ นี่ โอ้ ขึ้นไหวเลย สบายเลยนะครับ ผมว่าแต่จะ ใจขาดนะครับ เพราะว่าทางมันลื่นนะครับ ขึ้นได้สบายนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะว่า เป็น10ล้อ2เพลานะครับ เขาสามารถกดใช้ DL ได้นะครับ จะขับเคลื่อน8ล้อหรือ4ล้อก็ได้นะครับ ที่ผมบอกว่าทำไมถึงรถถึงขับเคลื่อน8ล้อกับ4ล้อ เพราะว่า ล้อคู่หลังเขาเป็นคู่นะครับ เพลาจักร คู่หน้าก็จะมียางอยู่4เส้นนะครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็เพลาจักรคู่หลังก็จะมีอีก4เส้น มันก็จะรวมเป็น8เส้นนะครับ ผมก็เลยเรียกว่า ขับเคลื่อนนะครับ ขับเคลื่อน4ล้อกับ8ล้อนะครับ ถ้าขับเคลื่อน4ล้อก็ จะไม่ใช้ DL นะครับ DL ก็จะใช้ขับเคลื่อน8ล้อนะครับเวลาขึ้นบ่อก็จะสบายนะครับ เวลาทางหนืดๆอันนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้นะครับ เต็มแล้วนะครับ นี่ครับ ชมมาเลยครับ ไหวไหมไหวไหม ไหวไหม โอ้ ไปแล้วนะครับน่ะ ขึ้นสบายสบายนะครับ ทางขึ้นก็จะมี2ทางนะครับท่านผู้ชมครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ เจ้าล็อกกี้กำลังไปอยู่นะครับกำลังขับไปนะครับ ทางนั้นก็ขึ้นได้นะครับ ทางก็จะค่อนข้างชันกว่าทางตรงนี้นะครับ ไปแล้วครับ เดี๋ยวเรามาชม เจ้าล็อกกี้นะครับขึ้นบ่อนะครับ ว่าไหวหรือไม่ไหวนะครับ ไปแล้วนะครับเจ้าล็อกกี้ ขึ้นไปแล้วนะครับ ไปแล้วนะครับ ขึ้นบ่อไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนจบคลิปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ